มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าฟีบี้ครับ เธอเคยทำงานออกแบบในเอเจนซี่ถึง 8 ปีเต็ม แล้ววันหนึ่งฟีบี้เธอก็ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ โดยเริ่มจากการเล่นกับ online brief แบบไม่คิดมากไม่ได้คาดหวังอะไร แต่สิ่งที่เธอได้ครับคือความกล้ากลับมา แล้วเธอก็คิดที่จะเริ่มมีแบรนด์เป็นของตัวเอง แบรนด์ของเธอมีชื่อว่า Burro Blitz ครับ มันเป็นแบรนด์ที่เต็มไปด้วยสีสันที่กล้าเล่นเส้นลายสุดจี๊ด และที่สำคัญนะครับมันสะท้อนตัวตนของเธอแบบเต็มร้อยเลย เพราะเธอเชื่อว่าความสนุก ความกล้าและความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคือพลังของแบรนด์ที่คนจะจดจำฟีบี้เธอเคยพูดเอาไว้ว่า "Don't take yourself too seriously, just have fun." ฟังดูง่ายนะครับ แต่มันก็คือ mindset ที่เปลี่ยนชีวิต เพราะว่าพอเราไม่กลัวความไม่ perfect เราก็จะกล้าสร้างอะไรที่มันสดและจริง และนั่นแหละครับที่จะทำให้คนอินครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ ตอนนี้กำลังลังเลอะไรอยู่หรือเปล่าครับ หรือคุณผู้ฟังมีไอเดียอะไรสนุกๆแต่ว่ายังไม่กล้าปลดปล่อยมันออกมาหรือเปล่า ถ้าใช่บางทีก็อาจจะแค่เริ่มเล่น ก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ฟังได้ไปทั้งชีวิตนะครับ